ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มาเรียนรู้หน้าไพ่กับคำสาปไพ่ยิปซีตำนานความลับแห่งโชคชะตา เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เดรดประตูที่ปิดเพื่อเปิดอีกพันบาน โซ่เงินที่แขวนร่างเขาอยู่ เริ่มส่งเสียงแหลมเสียดแทง และทันใดนั้นมันก็ขาดออก เขาร่วงลงไปในทะเลสีดำ แต่แทนที่จะจม เขากลับลุกขึ้นยืนบนผิวน้ำที่แข็งราวกับกระจก ตรงหน้ามีเงาร่างสูงใหญ่ สวมเกราะสีดำ เงียบงัน ดวงตาใต้หมวกเปิดปิดเป็นเพลิงสีขาว ในมือของมันถือธงสีดำที่มีสัญลักษณ์ดอกกุหลาบสีซีด เจ้าไม่ใช่คนแรกที่ถูกแขวน เสียงนั้นดังก้องราวกลับมาจากทุกที่ แต่เจ้าอาจเป็นคนแรกที่ยังกล้าจะก้าวต่อไป ร่างเกราะดำยื่นมือออกมา และทุกครั้งที่มันก้าวผ่านเงาในทะเล รอบตัวเขาก็แตกสลายเป็นผงขาว เงาเหล่านั้นคืออดีตของเขาเอง ในความทรงจำที่เขาเคยกอดไว้แน่น ความรักที่ไม่อาจลืม ความฝันที่ไม่เคยสมหวัง ทั้งหมดถูกทำลายราวกับว่าไม่เคยมีอยู่จริง เขาเริ่มกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับเบาหวิว เหมือนถูกดูดหายไป เพราะนี่ไม่ใช่ความตายของร่างกาย แต่มันคือความตายของสิ่งที่เขายึดติดเอาไว้ ปมลึกของเรื่อง The Dead ไม่ได้ฆ่าเขาแต่ฆ่าทุกสิ่งที่เขายังเกาะเอาไว้ เพื่อบังคับให้เขากลายเป็นสิ่งใหม่ คำถามคือ ถ้าเขาไม่เหลืออดีต ไม่เหลือความทรงจำแล้ว เขายังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือแท้จริงแล้วการเดินทางนี้มีไว้เพื่อลบเขาออกจากเรื่องราวทั้งหมด ความหมายของ The Dead ด้านดี การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การปิดฉากเพื่อเริ่มใหม่ การสลัดสิ่งเก่า การก้าวข้ามพันธนาการ ส่วนด้านเสีย การต่อต้าน การเปลี่ยนแปลง ความกลัว การสูญเสีย การติดอยู่กับสิ่งที่หมดอายุแล้ว การปฏิเสธการเติบโต จบแล้วนะคะ กั The Death เดี๋ยวเราไปดูไพ่ไพ่ถัดไปในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ Temperance น้ำสองสายที่ไหลรวมเป็นหนึ่ง เขาเดินผ่านซากของอดีตที่เดททิ้งเอาไว้ โลกกลายเป็นความว่างเปล่า จนกระทั่งเบื้องหน้าปรากฏ ธาราแห่งเวลา สายน้ำสีทองและสายน้ำสีน้ำเงิน ไหลบรรจบกันตรงกลาง ที่นั่นมีร่างหนึ่งยืนอยู่ สูงโปร่ง ผิวขาวโพลนไร้เพศ ปีกโปร่งใสขยับเบาๆ ราวกับกระจกแตกละเอียด ในมือของมัน ถือถ้วยสองใบ ใบหนึ่งเต็มไปด้วยน้ำสีดำข้น อีกใบคือหยดน้ำใสที่ส่องแสง เหมือนดวงดาว สิ่งมีชีวิตนั้นเทน้ำจากถ้วยหนึ่งลงสู่อีกถ้วย วนไปวนมาไม่มีหยุด และในทุกครั้งที่น้ำหยดลง ความเป็นจริงก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ภูเขากลายเป็นทะเล เสียงร้องไห้กลายเป็นเสียงหัวเราะของเขาเอง เปลี่ยนจากผู้ชายเป็นเด็กเล็ก ก่อนจะกลับมาเป็นชายชรา แล้ววนกลับมาเป็นตัวตนในปัจจุบัน เจ้าสูญเสียทุกสิ่งแล้ว เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่อุ่นและหนักแน่น แต่เพื่อเดินทางต่อไป เจ้าต้องเรียนรู้จักผสม ไม่ใช่ทำลาย เขามองสายน้ำสองสีไหลรวมกัน แล้วจู่ๆก็เห็นเงาตัวเองอีกครั้ง กำลังยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม เงานั้นกำลังเทน้ำเช่นกัน แต่ในถ้วยคือเลือดและเถ้าถ่าน ทั้งสองถ้วยจะมาบรรจบกันตรงกลาง ถ้าเขาปล่อยให้เป็นเช่นนั้น โลกจะกลายเป็นสิ่งใหม่ โดยสิ้นเชิง แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งใหม่ที่ว่าเป็นสวงสวรรค์หรือเป็นนรก ปมลึกของเรื่อง Temperance ไม่ได้ถามให้เขาเลือก ทำลายหรือรักษา แต่มันท้าทายให้เขายอมรับความขัดแย้ง และผสมมันจนเกิดสิ่งใหม่ แต่ปริศนาที่แท้จริงคือ เขาเป็นผู้ผสมหรือเป็นเพียงส่วนผสมที่ถูกใครบางคนใช้เล่นเกมอยู่เบื้องหลัง ความหมายของ Temperance ด้านดี ความสมดุลการเยียวยาการประสานของสิ่งที่ตรงข้ามกัน การปรับตัวด้านเสีย ความสุดโต่ง การไม่สามารถประนีประนอม ความไม่กลมกลืน การสูญเสียการควบคุม เดี๋ยวเราไปเจอกับไพ่ The Devil นะคะ ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ The Devil พันธนาการที่เรารักเอง ทันทีที่สายน้ำสองสี หลอมรวมกัน โลกก็สั่นสะเทือน พื้นแตกออกเผยให้เห็นบันไดหิน ทอดลึกลงไปในความมืด เขาถูกบังคับให้เดินลง และมือเขาสัมผัส ขั้นสุดท้าย เบื้องหน้าก็คือ ห้องโถงใต้ดิน กว้างใหญ่ จนไม่มีที่สิ้นสุด บนบัลลังก์หิน สีดำ นั่งอยู่สิ่งหนึ่ง มันมีใบหน้าที่เหมือนเขา แต่ถูกปิดด้วยรอยยิ้มแสยะ ดวงตาแดงสว่าง ร่างกายเต็มไปด้วยโซ่ที่พันรอบ รอบตัวตึงคือผู้คนมากมาย ทุกคนยิ้ม แต่แขนขาของพวกเขาถูกโซ่ตึงเอาไว้ เหมือนหุ่นเชิด เจ้าเห็นใช่ไหม เสียงปีศาจนั้นกระซิบ แต่ดังก้องจนหูแทบแตก โซ่พวกนี้ไม่มีใครล็อกให้ใส่ให้ได้ พวกเขาใส่เองทั้งหมด เขามองลงไปที่ข้อมือของตนเอง ใช่ โซ่เส้นเล็กบางรัดอยู่แล้ว โดยที่เขาไม่เคยรู้ตัว มันไม่เจ็บ กลับรู้สึกอบอุ่น คล้ายกับการกอด เขาอยากจะดึงออก แต่ยิ่งคิด โซ่ก็รัดไว้แน่นขึ้น สิ่งนั้นหัวเราะออกมา เสียงเหมือนกระจกนับพันแตกพร้อมกัน เจ้าไม่ต้องกลัวการเป็นทาส เพราะไม่มีใครอยากเป็นอิสระจริงๆ เขาเงยหน้ามองและพบว่าบัลลังก์หินที่ The Devil นั่งอยู่ มันคือหัวใจของเขาเอง ปมลึกของเรื่อง พันธนาการไม่ได้ถูกสร้างโดยใครอื่น แต่มาจากความปรารถนา ความกลัว และการโกหกที่เขาบอกตัวเอง เขายอมรับโซ่เหล่านี้ในฐานะความสุขปลอมๆ หรือจะทำลายมัน แล้วเผชิญหน้ากับความว่างเปล่า ที่รออยู่ หรือจริงๆแล้ว ปีศาจก็คือตัวเองที่กำลังนั่งมองอยู่บนบัลลังก์ ความหมายของ The Devil ด้านดีการยอมรับเงามืดในตัวเอง การตระหนักถึงแรงปรารถนา การเผชิญหน้ากับพันธนาการที่แท้จริง ด้านเสีย การเสพติด การถูกควบคุมด้วยความกลัว กิเลส การปฏิเสธความจริง การหลอกลวงตัวเอง จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ แล้วคลิปถัดไปมาต่อกับเรื่องราวของหน้าไพ่แต่ละใบกันได้เลยนะคะ วันนี้อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย